โรค จีซิกพีดี จริงๆ ชื่อเต็มก็คือโรคพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี ซึ่งมีผลทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายแล้วก็มีผลแทรกซ้อนตามมามากมายนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้ว่าภาวะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และถ้าเป็นแล้วมีการป้องกันปกป้องภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตไหมนะคะ เราต้องรู้เรื่องนี้ค่ะ นี่คือสภาพของเม็ดเลือดที่ปกติ และนี่คือเซลล์เม็ดเลือดแดงที่แตกง่ายนะคะ เนื่องจากการขาดเอนไซม์ จีซิกพีดี นะคะ หรือพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี นั่นเอง โรคพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี คือโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากภาวะขาดเอนไซม์ จีซิกพีดี ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สำคัญในเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดแดง มีหน้าที่ช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆ จากการทำลายของสารอนุมูลอิสระ ผู้ที่มีภาวะพร่องเอนไซม์นี้จึงมีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่แตกง่ายเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารบางชนิด ภาวะติดเชื้อที่ทำให้เกิดอาการต่างๆตามมานะคะ หรือนะคะภาวะของอ่าพันธุกรรมนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ถ่ายทอดได้นะคะ โดยโรคนี้จะมีการถ่ายทอดแบบยีนด้อยของโครโมโซม X นะคะ จากมารดาสู่ทารก ทำให้ลูกชายเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นภาวะพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี ร้อยละห้าสิบ ส่วนลูกสาวมีโอกาสที่จะเป็นพาหะของโรคนี้ร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้นะคะว่าลูกเนี่ยเป็นภาวะพร่องเอนไซม์ จีซิกพีดี ไหมนะคะ ในทารกแรกเกิดที่มีภาวะเม็ดเลือดแดงขาดเอนไซม์ จีซิกพีดี จะเกิดภาวะตัวเหลือง มีอาการตัวเหลืองตาเหลืองตั้งแต่แรกเกิด เนื่องจากมีบิลิรูบินในเลือดสูงกว่าปกติและโลหิตจาง เนื่องจากเม็ดเลือดแดงแตกเฉียบพลัน มีอุจจาระนะคะ ค่อนข้างซีดลง มีปัสสาวะสีเหลืองเข้มมากขึ้น หรือเป็นสีน้ำปลา มีไข้ ซึมไม่ดูดนม ท้องอืด เกร็งหรือชัก ทารกที่มีภาวะซีดเหลืองจากโรค จีซิกพีดี ในระดับเบา แพทย์จะรักษาด้วยการส่องไฟ เพื่อช่วยลดปริมาณสารสีเหลืองในเลือด และขับสารสีเหลืองออกทางร่างกายทางทั้งปัสสาวะและอุจจาระ แต่หากทารกมีภาวะซีดเหลืองจากโรค จีซิกพีดี ในระดับรุนแรง แพทย์ก็จะรักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายเลือด เพื่อลดระดับบิลิรูบินในเลือดลงอย่างรวดเร็ว ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะผิดปกติทางสมองของทารกนะคะ เราก็ต้องสังเกตจากเด็กทารกแรกเกิดนี่แหละ แล้วก็มีการตรวจอย่างทันท่วงทีนะคะ ในเด็กหลังคลอดนะคะ อาการของโรค จีซิกพีดี นะคะ เมื่อผู้ป่วยมีภาวะนี้ได้รับการกระตุ้น ทำให้เกิดการแตกของเม็ดเลือดแดงก็จะมีอาการต่างๆ ดังนี้ ก็มีภาวะซีดเหลืองจากการที่เม็ดเลือดแดงแตกอย่างฉับพลันนะคะ อุณหภูมิร่างกายค่อนข้างสูงขึ้นเหมือนเด็กมีไข้นะคะ ทารกจะพบภาวะเหลืองที่ยาวนานกว่าปกติ ปัสสาวะเหลืองเข้มสีดำหรือมีสีน้ำชาหรือน้ำโค้กนะคะ ในรายที่มีปัสสาวะน้อยอาจนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันได้ ซึมลงอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่าย ตัวเหลืองตาเหลืองในทารกแรกเกิดที่มีภาวะนี้อาจเกิดภาวะตัวเหลืองตั้งแต่แรกเกิด ตับหรือม้ามโตปวดหัวบ่อย ปัจจัยกระตุ้นให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตก อาหารบางชนิด เช่นพืชตระกูลถั่ว โดยเฉพาะถั่วปากอ้า บลูเบอรี่ ไวน์แดง สารเคมี เช่นลูกเหม็น กระบูเมนทอน สารหนูนะคะ ยาบางชนิด เช่นยาปฏิชีวนะในกลุ่มซัลฟา ฟิโน ควิโนโลนนะคะ แล้วก็แอสไพริน ยารักษามาลาเรีย ยากันชัก ยารักษาโรคหัวใจบางชนิด การติดเชื้อต่างๆ เช่นไวรัสตับอักเสบ ไข้เลือดออก แล้วก็ไข้หวัดนะคะ นี่ก็คือการกระตุ้นทำให้ปัจจัยของเม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกเร็วขึ้นนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงเลยนะคะ สำหรับผู้ที่มีภาวะนี้ควรปฏิบัติตัวอย่างไร หลีกเลี่ยงการซื้อยาหรืออาหารเสริมทานเอง แจ้งแพทย์และเภสัชกรทุกครั้งนะคะ ว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี เพื่อเขาจะได้ระวังยาที่ต้องจ่ายให้เรานะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่กระตุ้นให้เม็ดเลือดแดงแตก เช่นถั่วปักอ้าบลูเบอรี่นะคะ ไวน์แดงนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีบางชนิด เช่นลูกเหม็นกระบูพิมเสนต่างๆนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง หลีกเลี่ยงการติดเชื้อ เมื่อมีไข้ควรสังเกตอาการซีดเหลืองปัสสาวะ สีของปัสสาวะนะคะ แล้วก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษานะคะ หลีกเลี่ยงภาวะต่างๆที่เกิดจากความเครียดหรือการออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปนะคะ ต้องป้องกันให้ดีนะคะ การวินิจฉัยการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ การตรวจคัดกรองเขาเรียกว่า skin test นะคะ เป็นอันดับแรกที่จะต้องตรวจก็คือ fluorescent spot test นะคะ เป็นการทดสอบที่ทำได้ง่ายในโรงพยาบาลทั่วไปสำหรับการวินิจฉัยในเพศชาย ก็แนะนำวิธีนี้นะคะ ต่อมานะคะ มี methemoglobin นะคะ reduction test เป็นการตรวจ semi quality qualitative นะคะ เพื่อตรวจเช่นเดียวกับ เอฟ เอส test นะคะ แนะนำทดสอบในเพศหญิงนะคะ ก็เป็นการทดสอบแบบ เอ็ม อาร์ นะคะ ส่วนการตรวจยืนยันนะคะ เขาเรียกว่า confirmatory นะคะ testing เพื่อตรวจระดับเอนไซม์ในภาวะพร่อง จี ซิก พี ดี นะคะ ว่าใช่ไม่ใช่นะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเป็นการตรวจความผิดปกติในระดับโมเลกุลของ จี ซิก พี ดี นะคะ ที่พบบ่อยในคนไทยนะคะ ก็จะต้องค้นหานะคะว่าเป็น เป็นระดับโมเลกุลแบบไหนที่ทำให้เด็กที่เป็น จี ซิก พี ดี เจอภาวะนี้นะคะ การตรวจในขณะที่มีภาวะซีดก็จะตรวจ ซี บี ซี นะคะ เพื่อดูภาวะซีดแล้วก็ตรวจสเมียร์เลือดนะคะ blood smear จะพบเม็ดเลือดแดงที่มีลักษณะจำเพาะนะคะ ได้แก่เม็ดเลือดแดงแหว่งนะคะ เกิดจากการทำลายของฮีโมโกลบินมันอยู่ที่ขอบของเม็ดเลือดแดงนะคะ เหมือนรูปที่สองที่ให้ดูนะคะ ต่อมาก็คือจะพบเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนมีค่าสูงกว่าปกติ แสดงถึงมีการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะ อันที่สามก็คือมีการย้อมสีเม็ดเลือดแดงจะพบ Heinz body นะคะ แล้วก็อันที่สี่นะคะ urine dipstick ก็คือจะพบปริมาณของฮีโมโกลบินออกมาในปัสสาวะนะคะ ก็ตรวจปัสสาวะดูนะคะ อันที่ห้าก็คือจะพบระดับบิลิรูบินในเลือดเพิ่มขึ้นบ่งบอกถึงภาวะเหลืองหรือดีซ่านนะคะ อันที่หกการตรวจวัดระดับเอนไซม์ จี ซิก พี ดี อาจมีระดับปกติในระหว่างที่มีเม็ดเลือดแดงแตก เนื่องจากมีเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ที่ยังมีเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ในระดับสูงอยู่ ดังนั้นการวินิจฉัยที่แน่นอนอาจจำเป็นต้องมีการตรวจซ้ำประมาณ สาม เดือนหลังจากเกิดภาวะซีดนะคะ การรักษาควรดูแลสุขภาพเหมือนคนทั่วไป แต่ก็มีอาจจะมีไข้นะคะ หรือมีการติดเชื้อก็ควรไปพบแพทย์เพื่อรักษาสาเหตุของไข้ซะนะคะ เมื่อได้รับการวินิจฉัยควรมีบัตรประจำตัวผู้ป่วยว่าเป็นโรคพร่อง จี ซิก พี ดี และหลีกเลี่ยงยาหรือสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดภาวะซีดจากเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะคะ เนื่องจากมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบ X-linked recessive นะคะ ก็คือบุตรชายจะมีโอกาสเป็นโรคพร่อง จี ซิก พี ดี ร้อยละห้าสิบ และปกติร้อยละห้าสิบ ในบุตรสาวก็มีโอกาสที่จะเป็นพาหะของ จี ซิก พี ดี ร้อยละห้าสิบ นะคะ ปกติเด็กจะมีภาวะเหลืองในทารกแรกเกิดอยู่แล้วประมาณร้อยละห้าสิบนะคะ จากโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ก็จะพบตัวเหลืองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดนะคะ หรือหลังคลอด การรักษาก็จะประกอบไปด้วยการส่องไฟหรือมีการถ่ายเลือดนะคะ ตามข้อบ่งชี้ก็แล้วแต่ระดับระดับความเป็นของเด็กนะคะ เราก็ตรวจทันทีหลังคลอดนะคะ ส่วนการป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงหรือหยุดยาต่างๆ ที่เป็นกลุ่มรักษาโรคมาลาเรียนะคะ ก็งดหมดกลุ่มยาปฏิชีวนะนะคะ เน้นนะคะ กลุ่มพวกคลอแรมเฟนิคอลนะคะ แล้วก็โคไตโมซาโซนนะคะ โคไคม็อกซาโซน หรือฟูลาโซลิโดนนะคะ เฟอร์เมเฟอร์เมทานอลนะคะ nalidixic acid นะคะ แล้วก็กลุ่มของไนโตรฟูราโซนนะคะ พาราอะมิโนซาลิไซลิก acid นะคะ กลุ่มยาซัลฟาต่างๆ ต้องงดทั้งหมดนะคะ และสารเคมีเช่นกลุ่มลูกเหม็นนะคะ ก็ต้องงด หลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วปักอ้าที่มีสารอนุมูลอิสระหลายชนิด ป้องกันการติดเชื้อโรคหากไม่สบายหรือมีไข้ควรมาพบแพทย์นะคะ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษในกลุ่มนี้นะคะ ก็ทุกครั้งที่ไปพบแพทย์ก็อย่าลืมแจ้งด้วยนะคะ ว่าแพ้ยากลุ่มไหนบ้างหรือเป็นโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี นะคะ ก็จะได้ระวังในการจ่ายยา หากรับประทานยาที่ทำให้เกิดภาวะซีดนะคะ แล้วก็มีอาการปัสสาวะสีโค้กนะคะ เกิดจากเม็ดเลือดแดงแตกแล้ว จะเกิดภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังรับประทานยาให้รีบมาพบแพทย์เพื่อประเมินอาการ แต่ถ้าหยุดยาอาการก็จะดีขึ้นนะคะ หลักการรักษาที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงภาวะที่เกิด oxidative นะคะ stress ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี นะคะ ควรตระหนักและเห็นความสำคัญในการหลีกเลี่ยงอาหารและยาที่มีผลทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเฉียบพลันขึ้นไปอีก หากต้องการรับการรักษาต้องได้รับการ ดูแลนะคะ จากแพทย์และเภสัชกรและพยาบาลให้ทราบทุกครั้งว่าตนเองเป็นโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ทั้งในสถานพยาบาลต่างๆ บัตรประจำตัวผู้ป่วยโรคนี้นะคะ ก็ควรที่จะ มีไว้ตลอดหรืออาจจะทำสติกเกอร์ติดไว้ที่บัตรประชาชนเลยก็ดีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงยาที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้นะคะ นี่ก็คือเราจะต้องไม่ประมาทนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ โรค จี ซิก พี ดี หรือโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกเร็ว และมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เราปกป้องตนเองได้ด้วยการรู้เท่าทันโรคนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ในโรคอื่นๆนะคะ ในคลิปวิดีโออื่นๆที่ผ่านมา ถ้าเนื้อหาในวันนี้มีข้อบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลต่างๆ เพื่อเป็นสะพานบุญช่วยกันส่งต่อสิ่งดีให้เพื่อนเราได้รู้กันนะคะ เรื่องรอยโรค ปกป้องคนที่รักอย่างห่วงใยใส่ใจในทุกวินาทีนะคะ คือสิ่งสำคัญของการเอาตัวรอดในปัจจุบัน ก็วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ